มาดูกันที่โรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีนะคะได้ร่วมกับสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่างจัดโครงการอบรมให้ความรู้ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยห่างไกลความพิการให้กับแม่บ้านกำลังพล ที่สโมสรนายทหารค่ายภาณุรังสีนางนภาวรรณปานมงคลประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่างเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยห่างไกลความพิการซึ่งความเป็นมาของโครงการดังกล่าวเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2555 ที่ผ่านมาทางประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่างได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการและลูกจ้างของกรมการทหารช่างที่มีอาการผิดปกติและนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกคนปัจจุบันคือรศ.นราพรจันโอชาได้มีนโยบายให้แต่ละหน่วยได้ดูแลบุตรหลานกำลังพลในสังกัดที่มีความผิดปกติพร้อมทั้งหามาตรการในการป้องกันเพื่อลดอาการผิดปกติของบุตรหลานกำลังพลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและเพื่อเป็นการสนองนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบกให้เป็นรูปธรรมดังนั้นทางโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีจึงได้ร่วมกับสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่างจัดโครงการลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยห่างไกลความพิการให้กับแม่บ้านกำลังพลที่กำลังตั้งครรภ์แม่บ้านที่มีบุตรแรกเกิดขวบปีแรกหญิงวัยเจริญพันธุ์ผู้ที่มีความสนใจและอาสาสมัครสาธารณสุขพร้อมทั้งได้เชิญวิทยากรจากศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรีมาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ด้วย
และมอบเสื้อให้กับ
บ้านจากกรมการทหารช่าง วิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านปลอดภัยห่างไกลความพิการแนวนโยบายของท่านนายกสมาคมแม่บ้านที่มีแม่บ้านกำลังตั้งครรภ์อยู่ หันกลับมาดูแลลูกหลานกำลังพ่อบ้านให้ความใส่ใจ นะคะเราสามารถตรวจพบเรื่องแทบจะเป็นผู้วินิจฉัยเรื่องของการที่ท่านนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกเรามีนโยบายเมื่อลูกเราคลอดเกิดมาแล้วแล้วปล่อยให้เขาพิการ เศร้าใจอ่ะคุณแม่ไม่โรงพยาบาลค่าย ฝากทั้ง หัวหน้าหน่วยนายทหารทุกคนแล้วก็แม่บ้าน